โอ้ทำนี่ เมื่อก่อนอาตมาก็หนักใจนะว่าเราจะไปพูดธรรมะเนี่ยมันไปขาขวางเขาทั้งหมดนะเนี่ย อยู่นี่หลวงพ่อสมองก็นิมนต์ให้เราไปเทศจนได้ เทศเราจะเทศยังไงดีก็เทศเรื่องเราเนี่ยแหละแล้วมันไม่เหมือนเขานะ มันก็ลองเทศดู ในมาแล้วก็แปลก มีคนรู้ได้เราก็ดีใจนะว่ายังมีคนรู้
แต่คนก็พยายามทำเยอะอยู่
ใช่
แต่ที่จะสำเร็จแต่ยังน้อยอยู่อาจารย์ แต่อาจารย์พยายามมาก
คน
เห็นอาจารย์พยายามมากเลยอยากให้ลูกศิษย์ทำ
เราเห็นเราเข้าใจอยากจะให้คนอื่นเห็นบ้างรู้บ้างว่าเขาเห็นแล้วเขาจะคิดอย่างไร ทุกคนก็โอเคคิด รู้สึกว่าภูมิใจว่าได้มาตรงนี้มารู้ตรงนี้มาเห็นตรงนี้แล้วก็มันถูกไหมล่ะ ดูกิเลสสิเราลดไหมล่ะอ๋อมันเห็นนี่ แสดงว่าเราไม่ได้เข้าใจคนเดียวคนอื่นก็เข้าใจได้เห็นได้ เราก็ดีใจนะเราไม่ได้หวังอะไรกับใครหรอกหวังให้คนทุกคนรู้พระเจ้ายังไม่หวังอะไรกับเราเลย เพียงแต่พระเจ้าหา ให้เรา เวลารู้เราท่านก็ดีใจ เหมือนดีใจว่าลูกศิษย์ลูกหาได้รู้แล้วเราหาของจริงที่ดีมาให้คนอื่นก็รู้ได้ <coughs> ท่านก็ภูมิใจว่าดีใจว่ามีคนรู้ของท่านได้ ท่านได้แค่นั้นแหละท่านอยากช่วยนั่นแหละ อยากช่วยให้คนรู้ อาตมาก็เหมือนกันว่าเมื่อรู้ของพระพุทธเจ้าแล้วก็อยากจะให้ทุกคนรู้เราก็ทำ สารต่อพระพุทธเจ้านะว่า เมื่อตัวเองรู้คนอื่นก็อยากให้รู้ทุกคนจะได้รู้ได้ของดีไป นะแต่ว่ามีคนรู้ขึ้นมาอาตมาก็ดีใจว่ามีคนรู้ได้ถึงจะไม่มากไม่มายแต่ว่ารู้ได้ก็จะเป็นนิสัยปัจจัยของเขาไปอย่างเงี้ย <coughs> เราก็ดีใจ
ในพุทธประวัติเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยแค่ท่านมีญาณรู้ว่าคนคนหนึ่งเนี่ย สามารถจะรู้ธรรมท่านได้ท่านยังอุตส่าห์ไปสอนนะอาจารย์เนาะ
คนหนึ่งก็เดินไปน่ะ
คนหนึ่งท่านก็ยังไปอ่ะโอ้โห
เพราะว่าคนนั้นมีแก่นสารคนอื่นเป็นเขา
ใช่
ขนโคคนนั้นเป็นเขาโค ท่านแม้แต่คนก็เก็บเกี่ยวหมดไม่ให้รอดเลย
ใช่เก็บเกี่ยวหมดเลย
คนอินเดียเท่าไหร่แต่ท่านเอาไปเท่าไหร่ไม่กี่คนเอง เพราะว่าคนหาคนมันยาก เพราะว่าบุญมันไม่พอที่จะรู้ คนที่มีบุญเท่านั้นที่จะรู้
เพราะมันใหญ่มาก
ใหญ่
ญาณทัศนะนี่ใหญ่มาก
<coughs> รู้ตรงนี้เนี่ยเราถือว่า โอ้เรามีบุญคนหนึ่ง แต่มาก็เหมือนกันเรามาคิดว่าเราก็ทำบุญมาดีเนาะมารู้เรื่องนี้ได้ยังไงเนี่ย ก็ยังคิดอยู่ว่าเรามารู้ได้นะแสดงว่าเราก็ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยแสดงว่าทำบุญกับเขาเหมือนกัน
ใช่ต้องทำ โยมจะได้เจริญรอยตามอาจารย์
บางครั้งเราดูนิสัยเราเนี่ยเหมือนจะไม่ได้ทำอะไรกับเขามาดีสักอย่างเนาะ ดูใจเรามันก็จะดีเลย ใหม่ๆเราดูใจเราเนี่ยเหมือนโอ้คิดไม่ดีตลอด เหมือนกับเราไม่มีบุญกุศลอะไรกับเขาหรอกแต่มาทำดูเราก็มีบุญได้เหมือนกันเนี่ย มันก็ยังภูมิใจว่า ถ้าเราไม่ดีพอก็คงไม่มาตรงนี้ได้คิดแต่ความไม่ดีมันในใจมันก็มีทุกคนแหละ แต่ว่ามันก็มีทางออกได้
ค่ะ
ถ้าเราไม่มีบุญจะมารู้ได้ยังไงล่ะ แต่ว่าเราดูตามภาษาเรานะเราก็กิเลสเยอะนะจะมีบุญกับเขาหรือ จะไปรู้เลยทำจริงๆมันก็มี ก็ภูมิใจอยู่ มันเป็นของยากเป็นของระดับ แล้วสมาธินี่นะเขาสร้างมาแข่งพระเจ้า ถ้าใครจะไปนิพพานนะทางโลกเขาก็มีนิพพานให้นิพพานพรหมนิพพานโลกีนั่น คนที่จะไปนิพพานทั้งนั้นนะที่ติดพรหมโลกเขาคิดว่า สมาธิคือนิพพาน เก่งมาก เมื่อพระเจ้ามีนิพพานเขาก็มีนิพพานให้แต่นิพพานลวงนะ ลวงคนได้เยอะเลยอ่ะ ไปได้ไปอยู่กับเขาเยอะเลย
ก็จุดสูงสุดของสมาธิมันสว่าง
ใช่ใช่ ระหว่างมัน
จนคิดว่าตัวเองนิพพานไปแล้ว
ใช่ใช่ ไม่ใช่หลอกหมดเลย
ใช่
เราดูกิเลสอย่างเดียวว่างว่างสงบไม่ต้องดู เพราะวัดไม่ได้เพราะว่างจริงสว่างจริงแต่กิเลสยังมีอยู่เลย
ใช่
มันจะมีอะไรได้ล่ะเอากิเลสวัดอย่างเดียว
ค่ะ
กิเลส <coughs> กิเลสวัดดี <coughs> ไม่มีอะไรวัดเราไม่วัดด้วยวัดอย่างนี้กิเลส จะรู้เลยว่า จิตออกมันเป็นกิเลสหมดจิตอยู่ในตัวมันเป็นการดับเนี่ย เป็นการดับกิเลส
เสร็จแล้ว ดูอสุภะเนี่ย มันก็เป็นการดับราคะ ที่อาจารย์พูดนะ
ใช่ นะ
โยมก็มานั่งพิจารณานะ พอดับราคะเสร็จไอ้ตัวราคะกับความโทสะนี่มันก็ใกล้กันมันหลุดไปด้วยกัน
ไปหมดเลยไปหมดเลย
เสร็จแล้วที่เราลูกอ๋อที่เราเรียกว่าหลงรักหลงชังเนาะหลงก็ไปด้วย
เพราะว่ารักกับชังมันเป็นเพื่อนกัน
ใช่อาจารย์
ถ้ารักเนี่ยมันมีชังก็มาเมื่อนั้นแหละ
แล้วภาษาทางโลกเรียกว่าหลงรักหลงชัง
น่าใช่
ความหลงก็ไปกันด้วยไง
ไปกันด้วย
ไปด้วยแต่ยังไม่หมด
ไปด้วย
ไอ้หลงนี่หนูอาจารย์รู้อยู่ว่ายังไม่หมด
ทีนี้ว่าเรามาพิจารณาตัวเนี่ย ราคะก็ลดได้เอ้ามีเมตตามาละโทสะได้อีก
ใช่
มีโมหะก็ละได้มีความรู้เข้ามาละโมหะอีก
ค่ะใช่ มันสามตัวเลย
ทำตัวเดียวได้สามตัวเลย
มันสามตัวเลย
สามตัวเลย
เอาราคะออกเนี่ยโอ้
มันเป็นเรื่องที่โลก
แล้วอาจารย์มรรคแปดเนี่ยตรงเป๊ะเลยนะ
ตรงเป๊ะเลย
ต้องเอาสติปัฏฐานสี่ เริ่มต้นตัวนี้ก่อน
สติปัฏฐานสี่
ใช่ไหมเอา สมาธิ
เอาสัมมาประธานสี่
ค่ะ
แล้วก็เอาสัมมาทิฏฐิสามตัวมาร่วมกันทำงาน
ใช่อาจารย์
ข้อ8เอาไว้ก่อน
ค่ะ รู้จักมรรคแปดนี่เป๊ะ
เป๊ะ
ส่วนถ้าทำไม่มีก็ทำสมาธิ
หา คนรู้ยาก ใครจะเอามรรคมีองค์แปดมาอธิบายเนี่ยคนนั้นต้องผ่านมรรคมาก่อน ถ้าไม่ผ่านนะเดี๋ยวไปไม่เป็น เดี๋ยวจะไปไม่เป็นเอา เพราะว่ามรรคมันยาก มรรคมันยากมันไม่ใช่รู้ง่าย ไม่ใช่รู้ง่าย มรรคมีองค์แปดเป็นของรู้ยาก เป็นของที่ว่า ถ้าใคร ไม่รู้เนี่ย มาเอามรรคมาสอนเนี่ยโอ้โหไปไม่เป็นกัน
ค่ะ
เขาได้พูดนิดๆเขาก็หนีแล้วไม่พูดมากหรอก เพราะว่ามันพูดมากไปไม่ถูก เพราะเดินมรรคนะ ยาก
จะถาม
อ่า